โอ้โหหนักเลยเออโคมไฟมาดอกนี้ สี่พันเก้าร้อยแปดสิบฮะ ฟื้นกลับขึ้นมาฮะ มาเบ็ดร้อยรู้เรื่องฮะเงินรางวัลก้อนโตอีกทีฮะ วันซุปเปอร์เมกา
พกเมียมาด้วยเหรอฮะพกเมียมาด้วยเหรอเนี่ย พกเมียมาด้วยเหรอ พกเมียมาด้วยเหรอเนี่ยแหมมาแค่เนี้ยก็พกเมียมาด้วย
ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยครับผมวันนี้อยู่กับผมในช่องมันมาอีกแล้วมาทุกวันไม่พักไม่ผ่อนไปฮะวันนี้อยู่กันในเกมแมวทองนะเพื่อนนะ ลัคกี้เนโกะไปฮะวันนี้ทุนร้อยฮะอย่าไป bet ห้านั่นเพื่อนนะ ปั่นไปก่อนนะโอ้โหเน็ตซาร่า โหแม่ย้อยมาก่อนฮะ โหตาแรกก็เล่นเลยนั้นเพื่อนนะเน็ตฮะ bye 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 ชีวิตโซคิดไปแล้ว bye bye ซาร่าโอ้โหกลับมาก่อน ขออภัยผู้ชมทางบ้านด้วยนะครับผมโอ้โหเน็ตก็กระตุกนะ เน็ตไม่ค่อยดีนะเดี๋ยวหาค่าเน็ตหน่อยวันนี้ฮะ ไปฮะ จะได้เน็ตหรือเปล่าฮะหรือไม่มีเน็ตเล่นก็อาจจะเป็นได้ฮะ มาไวไปไวฮะ วิริยะประกันภัย เจ็บแล้วไม่จำต้อง พี จี เท่านั้นไปห้าร้อยหกสิบ หืมมั่วทรงไปก่อนนะเงินรางวัลก้อนโตฮะเงินรางวัล super mega ห้าหกศูนย์ ไปฮะ bet สามสิบฮะ แมวแรงไปนั้นเพื่อนนะเหลือยี่พอเหลือยี่พอฮะ อยู่นานๆนะ ไม่อยากมาไวไปไวนั้นเพื่อนนะ ป้าบคูณสองมาหนึ่งร้อยสิบสี่ฮะ ลั่นไปอีกทีนึงฮะ เปี้ยโอ้โหนึกว่า scatter จะลงโอ้โหหอระฆังข้างฝา บ้าตายรายวันนะ ปั๊บปั๊บ แมวมาสองตัวนะฮะ น้องแมวเวลาน้องแมวมาตัวหนึ่งจะคูณให้ทีละสองนะเพื่อนนะ ป้าบมาอีกตัวหนึ่งฮะน่ารักมาก เบาๆไปก่อนเงินรางวัลก้อนโตมาอีกหกร้อยหกสิบสี่ฮะ รับกันไปรับไปกันต่อฮะ เติมจนหลอน ไม่ได้ถอน เหมือนประชดยังไงไม่รู้นั้นเพื่อนนะ มาก่อนวายมาสองตัวฮะ ปั๊บปั๊บปั๊บมาหกสามอะ กันเพื่อนนะผมสนใจนะอยากเล่นเกมเหมือนผมนะก็เลื่อนดูที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะเลิกได้ก็เลิกนั้นเพื่อนนะถ้าเลิกไม่ได้ก็ใต้คอมเมนต์เลยนะผมปักหมุดเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะเราก็ไม่แนะนำน้องๆที่มีอายุต่ำกว่าสิบแปดนะฮะไปคูณสิบสองฮะ คิวกับปลาดิบมาอีกฮะ ดอกนี้มาเจ็ดร้อยเก้าสิบสองฮะ โหแล้วตามนึกว่าจะตามด้วย scatter นั้นเพื่อน เห็นสีทองทองเป็นตัว วาย นะ คูณหก เจ็ดพันสองร้อยสามสิบฮะ ไม้นี้ขึ้นมา เจ็ดพันสองร้อยสามสิบฮะเงินรางวัลรวมนะอยู่ที่หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบสอง แล้วขอซื้อไปทีนึงครับ bet สี่สิบฮะ ไป กันใจซื้อไปทีนะเพื่อนนะ bet สี่สิบฮะ ซื้อมาสี่พันนั้นเพื่อน เอ้ยเน็ต มาก่อนเพื่อน โอ้โหกำลังดีเลยโหเพิ่งซื้อด้วย ไปเลยหกหมุนฮะ โอ้โหอย่างนี้ลางไม่ดีแล้วเพื่อนฮะซื้อปุ๊บเน็ตกระตุกปั๊บฮะ ชิบหายฉายที่นี่ฮะ ไม่ร้อยสิบสี่ ป้าบ ชี้มาฮะปลาดิบมาอีกห้าร้อยหกสิบคูณสิบสี่ว่าจังไดฮะ ยังไง scatter ปั๊บปั๊บ ตรงไหนก็ได้ตรงนี้ขาดอีกตัวเดียวนะเพื่อน ฟรีฟรีในฟรีไหมโหไม่แถมอะ หืมจอแทบแตกนะช็อตนี้ และเหลือหนึ่งหมุนสุดท้ายท้ายที่สุดนะ scatter อยากได้มากเลยฮะมาล่อหน้าล่อตาโอ้โหแล้วมาสามอีกแล้ว โอ้โหเละเทะฮะ โอ้กำไรบานเลยนั่นเพื่อนฮะซื้อสี่พันนะได้กลับคืนมาพันห้าหูกำไรบานเลยครับโหไม่ไหวฮะไปเป็นห้าสิบต่อฮะ กำไรเยอะจัดไม่ซื้อแล้ว ไม่ไหวฮะ เผลอใจไปซื้อนะเป็นอย่างนี้ทุกทีฮะเจ็บปวดตลอดฮะไป bet ร้อยต่อฮะขึ้นนะ มา bet ร้อยต้องมามั่งแหละต้องให้ผมมั่งแหละสักทีนึงนะ bet ร้อยอ่ะ กดสิบทีจะไม่ลงให้เลยเหรอบ้าบอ ไม่นะ ฉันประชดอยู่เนี่ย โอ้โหหนักเลยเออคมไฟมาดอกนี้ สี่พันเก้าร้อยแปดสิบฮะ ฟื้นกลับขึ้นมาฮะ มาเบ็ดร้อยรู้เรื่องฮะ เงินรางวัลก้อนโตอีกทีฮะ วัน super mega สี่พันเก้าร้อยแปดสิบซื้ออีกทีไหม bet ร้อยไหมซื้อเจ็ดพันห้าไหม แต่ใจไม่ถึงนั้นเพื่อน เอาไว้แค่นี้ดีกว่ามั้ง วันนี้ก็มีกำไรพอสมควรนะกับเกมแมวนั้นเพื่อนวันนี้เราก็มีทุนมาร้อยหนึ่งนะปั้นเกมแมวนะแต่ bet สิบนั้นเพื่อนนะวันนี้เราก็มีกำไรนั้นหนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยสิบสี่ฮะ กันเพื่อนครับผมสนใจนะอยากได้เกมเหมือนผมนะเลิกได้เลิกนะเพื่อน เลิกไม่ได้ก็เชิญดูที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะผมปักหมุดเอาไว้ให้เรียบร้อยนะ สำหรับวันนี้มาไม่อยู่นะเพราะว่าขอลาไปก่อนนะ ไปละครับ